ใจทั้งสองฝ่ายอย่างที่บอกยายนั่นแหละ
วันนี้เรามาทำสตอรี่กันที่ตรงที่นานะคะ แม่แมมแบ่งซื้อที่นาของคุณยายนะคะจำนวน1ไร่นะคะ
เดี๋ยวหนูไม่เขียนหนังสือ
อันนี้เรามาวางมัดจำกัน100,000 บาทนะคะกำลังทำสัญญากันอยู่
เธอได้บัตรประชาชนเธอมาไหม
อยู่ในนี้
เดี๋ยวได้ให้น้องเขาเขียน
ละแวกนี้เขาเรียกอะไรนะ แถวโซนวัดพลิกนะคะ ข้างมอนเรศวรนะคะ เดี๋ยววันหลังแม่แหม่มจะพาไปดูตรงที่นานะคะ ว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ ใครเห็นก็ต้องอิจฉา
คนเขาเคยบอกว่าโดนสอดไส้เวีลาเขานับเครื่องเขาต้องเปิดอีกรอบ
เพราะเราม ที่นาไส้ไก่อยู่ข้างหน้าด้วยแบบที่แม่แหม่มอยากได้มาทำ
ผมก็ยิงนับแม่เคาน์เตอร์เขาอะ
เขาก็
ที่เล่นให้กับเด็กๆนะคะ
กรีดก่อน
เขาต้องกรีดอย่างเราไปฝากเขาก็กรีดเขากลัวสอดไส้แต่เราก็กลัวเขาสอดไส้มาให้เราเหมือนกัน
เอาไว้ทำสะพานเล็กๆที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ คนนี้ชื่อน้องอะไรนะ อายุเท่าน้องพอเพียงเลยนะคะ
ชื่อน้องกิม
แข็งแรงเมื่อกี้เห็นยกท่อพญานาคข้ามไป
น้องกิมนะคะ
ฉายา
ด้วย
จะมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะ
อันนี้เป็นชื่อพี่
เขียนได้เลย
คะ
ชื่ออาจารย์อ๋อชื่ออาจารย์
ไหมครับนี่ Orawan เอาเป็นชื่อแฟนผมแล้วก็โอนชื่อเขา
ครบครับ
ครบเนาะ
100 ใบ
100 ใบ <laughs> นึกว่าได้200 ใบได้ของจริง
ครบเรียบร้อยนะคะ เป็นเงินวางมัดจำ100,000 บาทนะคะ
อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นที่ว่าเอาน้ำใส่แล้วกดดิน
ตรงนี้
ให้ดินแน่น
ที่สวยม
อ๋อ
ใส่
ากๆเลยนะคะ
เป็นกระสอบ
บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยววันหลังแม่แหม่มจะทำสตอรี่นะคะคนนี้เป็นคุณยายไอ้คุณตาเจ้าของที่เหมือนกันนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำสตอรี่ว่า
อายุเท่าไหร่คะ 25
ไม่หนักเลยฮะไอ้ท่อยาวๆน่ะ
39
อะไรฮะ
39 40อายุเท่าไหร่
แม่ อายุเท่าไหร่
อายุ40ค่ะ
ไม่หนักเลยฮะท่อใหญ่ๆยาวๆเห็นเดินแบกคนเดียว
<laughs>
นี่นะ
ที่ของแม่แหม่มจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ
<laughs> ผม ไม่น่ายกได้
ที่เห็นเป็นรั้วอยู่ไกลๆนะคะ1ไร่หน้าสวยๆพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะมาทำอะไรกันตรงที่นา ต้องติดตามกันอีกทีนึง
ตัวนู้นน่ะไม่หนักหรอกอาจารย์
อะไรฮะ
นะคะ
อีเนี่ยหนัก
อ๋อ มันต่างกันเหรอ
เพราะว่าแม่แหม่มยังไม่ชัวร์ว่า
มีเครื่องไงครับ
อ๋ออันนั้นท่อ
ตัวนั้น
เราจะทำ
เปล่า
ตัว
อะไรในพื้นที่ของเราดี
เปล่า
อ๋อ
นะคะนี่
อาจารย์ก็ว่าถ้า
มันก็เหล็กทั้งท่อนก็ต้องหนักแหละครับ
ลำคลองตรงนี้ค่ะทุกคน
อาจารย์ถ้าอาจารย์ผู้หญิงนั่น
มันเล็กๆน่ารักมากเลยเนี่ย
ถ้าเอาก็จะปล่อยแต่
มัน เหมาะ
เขาไม่ พะวักพะว